ยินดีต้อนรับสู่ MK Auto Review ช่องของเราซึ่งท่านจะได้ชมรีวิวรถยนต์ที่ละเอียดและครบถ้วนที่สุด ถ้าท่านเป็นคนรักรถและชอบดูว่ารถแต่ละคันมีจุดเด่นอย่างไร วันนี้เรามีรีวิว Rolls Royce La Rose Noire ปี สองพันยี่สิบหก มาฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา รุ่น สองพันยี่สิบหก Rolls Royce La Rose Noire คือรถยนต์ที่ไม่ใช่แค่ยานยนต์ธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะบนล้อได้รับแรงบันดาลใจจากดอกกุหลาบแบล็กบาคาร่าที่หายากและงดงามความพิเศษของรุ่นนี้อยู่ที่รายละเอียดทุกจุด ทุกเส้นสายทุกวัสดุทุกฟีเจอร์ถูกคัดสรรและรังสรรค์ให้เป็นที่สุดของความหรูหราและสมรรถนะ ด้านภายนอก La Rose Noire โดดเด่นด้วยสีสองโทนที่เล่นกับแสง เงาและความลึกสีดำเงาผสมกับโทนแดงเข้มเหมือนกลีบกุหลาบดำตัวถังสร้างด้วยโครงอลูมิเนียมแบบ Space Frame ของ Rolls Royce เพื่อให้มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา กระจังหน้า Phantom ถูกออกแบบให้เฉียบคมเหมาะสมกับอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดแบบเลเซอร์ช่วยให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมดีไซน์ที่ล้ำยุค รูปปั้น Spirit of Ecstasy ได้รับการปรับโทนสีใหม่ให้เข้มและลึกลับขึ้น เมื่อมองจากด้านหน้าจะรู้สึกถึงความสง่าและเอกลักษณ์ มุมด้านข้างเผยเส้นสายที่ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นหลังคาแนวกระโปรงหรือความยาวล้อที่ยาวกว่าปกติช่วยให้สัดส่วนลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะมีลวดลายสไตล์กลีบกุหลาบเมื่อล้ออยู่กับที่จะเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ประตูแบบโค้ชช่วยให้การขึ้นลงดูมีพิธีรีตอง เหมาะกับความหรูหราแต่ยังให้ความรู้สึกสง่างาม เมื่อเปิดประตูเข้ามาอย่างห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราเหนือระดับ เบาะหนังสีแดงกับดำถูกตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน ใช้หนังคุณภาพสูงผสมกับงานไม้ French oak veneer ที่ลงลวดลายกลีบกุหลาบแทรกอยู่ในผิวไม้ แผงหน้าปัดตกแต่งด้วยแผงไม้ขัดเงาลงรายละเอียดด้วยมือ เสริมด้วย ambient lighting ที่สามารถปรับสีและระดับความสว่างได้ แผงควบคุมปุ่มหมุนสวิตช์ทุกชิ้นผลิตจากวัสดุคุณภาพ เช่นคริสตัลอลูมิเนียมขัดเงาและพลาสติกเคลือบเงาทุกจุดตั้งใจออกแบบให้สัมผัสได้ถึงความหรู ขุมพลังของ La Rose Noire คือเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo หกจุดเจ็ดห้า ลิตรที่สร้างแรงม้าได้ประมาณ หกร้อย แรงม้าให้การเร่งที่นุ่มนวลและทรงพลัง แม้ว่ารถรุ่นนี้จะเน้นความสบาย แต่ก็ยังสามารถทำความเร็วได้อย่างมั่นคง ระบบช่วงล่างแบบ Magic Carpet Ride ทำให้การเดินทางเหมือนลอยอยู่เหนือพื้นผิว ถนนที่ขรุขระหรือเป็นหลุมเล็กหลุมใหญ่ เกือบไม่มีความรู้สึกสั่นสะเทือนเลย ทางฝั่งเทคโนโลยี La Rose Noire มาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี กว้างแบบ All in One ที่รวมระบบนำทางระบบความบันเทิงและการตั้งค่ารถไว้ในที่เดียวระบบเสียงถูกปรับจูนให้เหมาะกับห้องโดยสาร เสียงคมชัดสมจริงเบาะมีระบบนวดและระบายอากาศพร้อมให้ผู้โดยสารเลือกกลิ่นปรับอารมณ์ได้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีจอระบบความบันเทิง โต๊ะพับและตู้แช่แชมเปญเล็กๆ เป็นฟีเจอร์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในเลานอส่วนตัว ความปลอดภัยก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสิ่งอื่น ระบบช่วยขับเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติเข็มมองกลางคืนช่วยอยู่ในเลนเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาถูกติดตั้งเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยที่สุด แม้ว่าดีไซน์จะดูคลาสสิกแต่ระบบช่วยขับแบบกึ่งอัตโนมัติก็มีให้ใช้งานสำหรับการเดินทางทางไกล จุดเด่นอีกประการคือการผลิตที่จำกัด Rolls Royce La Rose Noire ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นพิเศษผลิตไม่มากลูกค้าจะสามารถสั่งปรับแต่งแต่ละคันได้ตามที่ต้องการ ตั้งแต่สีภายนอกลายเย็บเบาะชิ้นส่วนไม้ไปจนถึงลวดลายปักทุกคันจะเป็นคันเดียวในโลกในแง่รายละเอียดและสไตล์ ไม่ว่าจะขับหรือได้เห็น La Rose Noire เมื่ออยู่กับที่มันให้ความรู้สึกเหนือระดับ มันคือการผสมผสานของอารมณ์ความงามสมรรถนะและฝีมืออันประณีตชื่อ La Rose Noire สื่อถึงความสง่างามแฝงความลึกลับ ความงามที่มีมิติความหรูหราที่ซ่อนความลึกไม่ธรรมดา สรุปว่า Rolls Royce La Rose Noire ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถหรูแต่เป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบและความพิเศษ ด้วยดีไซน์อันน่าทึ่งสมรรถนะที่ทรงพลังห้องโดยสารที่สร้างด้วยมือเทคโนโลยีล้ำสมัยและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน ถ้าคุณต้องการที่สุดในทุกด้านรถคันนี้คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก MK Auto Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดสมัครสมาชิกช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรีวิวรถสุดพิเศษรุ่นต่อไป ติดตามเราได้ที่ MK Auto Review ช่องที่รวมความหลงใหลความแรงและความหรูไว้ด้วยกัน